หลังจาก ผ่านไป ยี่สิบห้า ชั่วโมงกว่า เรามาเก็บตัวอาร์ทีเมียด้วยกันครับ เทไข่อาร์ทีเมีย มาที่กระชอนกรองสองชั้น ซึ่งเป็นกระชอนสำหรับ กรองไข่อาร์ทีเมียแยกจากตัวอาร์ทีเมีย เบื้องต้นก็จะได้ ตัวอาร์ทีเมีย และ ตัวที่ติดกับเปลือกไข่อาร์ทีเมีย เรานำ มาล้าง เพื่อให้ตัวแยก ออกจากเปลือกไข่อาร์ทีเมียอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะได้ ตัวอาร์ทีเมียที่เพิ่มมากขึ้น เรานำไข่อาร์ทีเมีย มาล้างอีก สองถึงสาม น้ำ เพื่อที่จะ ให้ตัวอาร์ทีเมียออกจากไข่ และมาสู่ตะแกรงกรองอีกครั้งหนึ่ง ลูกปลา ที่ออกจาก กะละมัง เพราะเรามาขุนต่อที่กะละมังกว้างที่ได้ทำคลิปไว้แล้ว นี่คือพ่อปลา แล้วก็ลูกปลา ที่เกาะอยู่ขอบขอบบางส่วน เรานำอาร์ทีเมียที่เราเพาะฟักเป็นตัวแล้ว นำมาให้ กับลูกปลาและพ่อปลา เราให้อย่างทั่วถึงนะครับ เพราะว่าลูกปลาตัวเล็ก เขายังว่ายได้ไม่มาก เขาจะอยู่ในพื้นที่ ที่เขาเองนั้น อยู่และเขาเองนั้นเคลื่อนตัวช้า เพราะฉะนั้นถ้าเราเองนั้นให้ เพียงแค่จุดเดียว ก็จะทำให้ลูกปลารับอาหารได้ไม่ทั่วถึงครับ บางส่วน นำมาแบ่งออกให้เลี้ยงลูกปลาที่โตกว่าที่เราเพาะฟัก บีบให้อย่างนี้ ให้ทั่วถึง ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ ก็จะได้ทานไปด้วยกัน นี่ก็ด้วย อีกชุดหนึ่ง และก็นี่ แล้วก็นี่ ที่เหลือ ก็นำมาเลี้ยงบำรุงพ่อแม่พันธุ์ปลาได้อีก ถ้าเราคิดว่าเราใช้ตัวอาทิเมีย เลี้ยงลูกปลาไม่หมด เราเอาตัวอาทิเมีย มาเพาะเลี้ยงจากน้ำที่เรากรองไว้และที่เราทำไว้ได้ต่อครับ อีกได้สักประมาณ สองถึงสาม วัน แล้วเราเองนั้นก็จะทยอยนำไปให้ลูกปลาเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ